สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เราก็ปลูกหอมไว้ในตะกร้าในเข่งนะคะ แล้วก็ในถุงดำนะคะ ก็จะมีทั้ง หอมเลยนะคะ แล้วก็หอมแบ่งนะคะ ที่เราปลูกไว้สองอย่างสองชนิดนะคะ ในกระถางนี้นะคะ ก็จะเป็นหอมบัวเลยนะคะ ที่ได้มาจากพี่อ้อยนะคะ ที่เราแบ่งปันกันปลูกนะคะ แบ่งปันกันขยายพันธุ์นะคะ ตอนนี้ก็แตกกอนะคะ ขยายพันธุ์เป็นรอบที่สองแล้วนะคะ ก็ หอมบัวเลยนี้เขาก็จะไม่ได้ลงหัวนะคะ ก็ต้องถอนต้นออกมา ขยายพันธุ์มาปลูกเรื่อยๆค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นหอมแบ่งนะคะที่ เป็น ถุงเก่าที่เราปลูกมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ พอช่วงฤดูฝนเราก็ไม่ได้ทำอะไรนะคะ ใบเขาก็จะยุบแล้วเขาก็แตกหน่อแทงใบขึ้นมาใหม่นะคะ ส่วน หอมเลยนะคะ ใบเขายาวสูงมากนะคะ แล้วก็ใบชอบหักเนาะ ก็ ก็เลยมัดไว้นะคะ แต่ว่าไม่มีใครมัดเหมือนเราหรอกค่ะ แต่เราก็คือมัดเองนั่นแหละ เพราะว่า ใบเขายาวนะคะ แล้วก็ใบชอบหักนะคะ ไม่เป็นระเบียบเรียบร้อย เราก็เลยมัดไว้นะคะ แต่ว่าหอมแบ่งไม่มีปัญหานะคะ ใบเขาแข็งแรงค่ะ แล้วก็อาจจะดูใบสั้นกว่า หอมเลยนะคะ หอมแบ่งนี้นะคะ ก็เป็นต้นเก่าหัวเก่าที่เราปลูกปีที่แล้วนะคะ ก็ไม่ได้ทำอะไรนะคะ เราไม่ได้ถอนหัวออกมาเลยค่ะ เพราะว่า เขา เขาไม่ค่อยสมบูรณ์นะคะ หัวเล็กมาก ก็เลยปล่อยให้เขาแบบ ใบยุบไปนะคะ ค่ะ อันนี้ก็มา คลุมฟางนะคะ เอาฟางมาคลุมหน้าดินเมื่อเช้านะคะ ยังไม่ได้รดน้ำเนาะ เนี่ยค่ะ ก็พาชม หอมแบ่งนะคะ หอมแบ่งเป็น หัวเก่าที่เราไม่ได้ถอนไม่ได้ทำอะไรนะคะ เขาก็แตกยอดแทงใบขึ้นมาให้ใหม่นะคะ ตอนนี้ก็เริ่มสวยแล้วนะคะ ต้นหอมสองสายพันธุ์นะคะ ก็จะมีตะกร้าเขียวนะคะ กั้นกลางเนาะ ตะกร้าเขียวยาวไปด้านบนนะคะ ก็จะเป็นหอมบัวเลยนะคะ ของพี่อ้อยค่ะ ตะกร้าเขียวนะคะ ลงมาทาง ถุงดำนะคะ ก็จะเป็นหอมแบ่งนะคะ ที่ หัวเล็กหัวลีบ ซึ่งเราก็ไม่ได้ถอนออกมานะคะ แล้วเขาก็แทงยอดแทงใบขึ้นมาใหม่นะคะ แล้วก็บำรุงเอาค่ะ บำรุงต้นหอมนะคะ ก็ จะบำรุงด้วยปุ๋ยคอกนะคะ แล้วเราก็มีดินหมักใบก้ามปูอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ทำการพรวนดินนะคะ เติมดินเติมปุ๋ยบำรุงเขาค่ะ ค่ะและยิ่งเราขยันดูแลนะคะ ขยันปลูกขยายพันธุ์ต่อไว้เรื่อยๆนะคะ ก็จะมีต้นหอมนะคะ ปลูกติดสวนนะคะ ไว้ยาวนานนะคะ แล้วก็ไว้ทำอาหารไว้ทำกับข้าวนะคะ ได้ในครัวเรือนของเรานะคะ ประหยัดรายจ่ายนะคะ แล้วก็จะมีต้นพันธุ์หัวพันธุ์นะคะ ไว้ขยายพันธุ์ต่อได้เรื่อยๆ ไม่มีสิ้นสุดเลยนะคะ